สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านผู้ทุกฟังในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสิบสาม นี้กันเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับครับได้ยินเสียงผมไหมฮะชัดเจนนะฮะ
อ่าอ่าชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วครับ
อ่ากลัวว่าจะเจออิทธิฤทธิ์ของอำพันธ์เข้าไปแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ครับ
ไอ้ต้องฝากเตือนพี่น้องทางฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ภาคเหนือนะ
ครับ ครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันตกเนี่ยใกล้สุดแล้วแล้วก็ภาคใต้ก็แถบอันดามันแถบอะไรพวกนี้ซึ่งเข้าใจว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาคงจะบอกไปแล้วแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับมันแรงนะฮะแรงดับครั้งหนึ่ง
ครับ ครับและทุกวันนี้นะครับตอนเย็นๆนี่นะครับฟ้ามืดมัน <laughs> แถบแถบทางตะวันตกทางบ้านผมมืดทุกวันเลยครับ
นั่นแหละเขาแหละใช่เลย
อ๋อใช่เลยแหละครับ ตกตกไม่ตกก็บางทีก็ไม่ไม่ได้บอกเลยนะครับบางที
ใช่เลยใช่เลย ครับ
ครับแจ้งให้ทราบกันครับธนาคารออมสินครับเชิญชวนครับออมเงินนะครับกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีนะครับงวดที่สามเปิดรับฝากผ่าน mobile banking MyMo นะครับอายุสลากหนึ่งปีนะครับหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับเงินรางวัลสูงสุดสามล้านบาทรวมสิบสองครั้งด้วยกันโดยดอกเบี้ยและก็เงินรางวัลนะครับได้รับการยกเว้นภาษีนอกจากนี้นะครับธนาคารก็ยังได้จัดกิจกรรมพิเศษนะครับสลากดิจิตอลหนึ่งปีมีเฮนะครับสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่สิบเจ็ดเมษายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันสิบสามนะครับลุ้นยี่สิบรางวัลเลยนะครับรวม มูลค่ารวมนะครับกว่าสามล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยก็กำหนดออกรางวัลชิงโชคนะครับครั้งแรกในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสามนี้นะครับ ส่วนทั้งสองช่วงของรายการวันนี้นะครับช่วงแรกครับเจาะเศรษฐกิจวันนี้คุยกันนะครับเรื่องที่ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี นะครับหรือว่า TMB Analytics นะครับประเมินการฟื้นธุรกิจสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มนะครับในสามแบบคือทั้ง V-shape ทั้ง U-shape และ L-shape นะครับหลังจากที่มีการปลดล็อกนะครับโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับกลุ่มไหนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับจากคุณธรรมทัศน์ทองอร่ามครับผู้เชี่ยวชาญอาวุโสศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี นะครับถือว่าหรือว่า TMB Analytics นะครับ ส่วนช่วงที่สองของรายการครับช่วงแหล่งทุนแหล่งทุนนี้คุยกันนะครับเรื่องที่ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโคไฟแนนซ์นะครับยืนยันนะครับพร้อมจะเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิด สิบเก้า โดยการพักหนี้เงินต้นนะครับมีการลดอัตราดอกเบี้ยและก็ขยายเวลาจ่ายคืนหนี้ด้วยนะครับจะคุยเรื่องนี้กันนะครับกับดร.พรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเป็นสองช่วงของรายการวันนี้นะครับ ส่วนผู้โชคดีครับเมื่อวานนี้ครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณสายทองตันมาละ วันนี้ทางรายการจะเตรียมกระปุกออมสินอีกแบบนะครับเป็นคิสดีทำดีนะครับเด็กดีทำดีนะครับจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่ สี่สองสองหนึ่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือ Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินเชิญชวนนะครับออมเงินกับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝากผ่าน MyMo เท่านั้นนะครับหน่วยละยี่สิบบาทร่วมลุ้นรางวัลรวมสิบสองครั้งนะครับจำเลขสิบสองนะครับ ร่วมลุ้นรางวัลรวมสิบสองครั้งด้วยกันนะครับออกถึงสิบสองครั้งด้วยกันนะครับเงินรางวัลสูงสุดนะครับสามล้านบาทคำถามครับ ธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีงวดที่สามเปิดรับฝากผ่าน MyMo เท่านั้น หน่วยละยี่สิบบาทนะครับถามว่าร่วมลุ้นรางวัลรวมจำนวนกี่ครั้งด้วยกันนะครับ จะเอ่อเราจะได้ร่วมลุ้นรางวัลนะครับจำนวนกี่ครั้งด้วยกันครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาเพียงท่านเดียวเลยนะครับวันนี้รับเป็นกระปุกออมสินอีกแบบนะครับเป็นคิสดีทำดีนะครับเด็กดีนะครับเด็กดีสอเสือกรันนะครับ เค ไอ ดี เอส นะครับคิสดีทำดีนะครับจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีในวันนี้สุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนการรับชมย้อนหลังครับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน Google นะครับเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมรับฟังผ่านทาง Facebook นะครับใครกดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ และช่วงนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงเจาะเศรษฐกิจกันนะครับมาดูกันนะครับว่าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี หรือว่า TMB Analytics นะครับประเมินการฟื้นธุรกิจ สาม กลุ่ม สาม แบบนะครับหลังจากปลดล็อกโควิด สิบเก้า นะครับกลุ่มไหนจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณธรรมทัศน์ทองอาราม ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี หรือว่า TMB Analytics นะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธรรมทัศน์ครับ
ครับสวัสดีคุณธีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีคุณทวีศักดิ์ครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับ ครับคุณธรรมทัศน์ต้องถามเป็นความรู้พื้นฐานก่อนเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าที่เราประเมินกลุ่มธุรกิจเป็นตัวอักษร V ก็ตาม U ก็ตามหรือ L ก็ตามเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีนัยยะบ่งบอกอะไรในทางธุรกิจฮะ
อ๋อครับผมนัยยะการบ่งบอกทางธุรกิจนะครับ คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ประกอบการนะครับ ทราบว่าการฟื้นตัวของธุรกิจแต่ละแบบนะครับ อย่างสมมติว่าท่านธุรกิจท่านเหมือน ฟื้นตัวแบบ V ก็คือใช้เวลาแบบระยะเวลาแค่สามเดือนก็ฟื้นแล้วนะครับ ธุรกิจของท่านใช้เวลา U ก็คือ
อยู่
มากกว่าหกเดือนนะครับ แล้วก็ L ก็คือมากกว่าหกเดือน คือไม่ทันปีนี้แล้วเนี่ยท่านควรจะใช้กลยุทธ์อะไรในการดำเนินธุรกิจครับ
อื ม
ครับผม
ครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือคือวิธีการที่ทำให้เราเข้าใจง่ายๆว่ากลุ่มธุรกิจไหนควรจะเข้าไปอยู่ในตัว U ตัว V หรือว่าตัว L สำหรับนี้นะฮะครับอ่ะแล้วเป็นจากจากการวิจัยมาเป็นไงบ้างครับผลการวิจัย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผมเอ่อเดี๋ยวต้องให้ background นิดนึงนะครับ การประเมินของเราเนี่ยนะครับ
เชิญครับ
ครับผมคือเราเราประเมินการฟื้นตัวธุรกิจออกเป็นออกเป็นสามแบบนะครับก็คือแบบ U V แบบ
ครับ
U แบบ L นะครับซึ่งแบบ V นะครับก็คือ
ครับ
V shape ก็คือฟื้นเร็วนะครับคล้ายๆตัว
ฟื้นเร็ว
V นะครับก็คือใช้เวลาสามเดือนนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสินค้าจำเป็นนะครับและพึ่งพิงตลาดในประเทศเป็นหลักนะครับ กลุ่ม U นะครับ U shape นะครับก็คือฟื้นช้านะครับใช้เวลาหกเดือนนะครับอาจจะถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่รับผลดีจากการทยอยปลดล็อกของตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือกลุ่มที่เป็น
ครับ อ๋อ ครับ
L shape คือปีนี้เราประเมินว่าน่าจะฟื้นไม่ทันนะนะครับเพราะว่า
อืม
นอกจากโดนผลกระทบโควิดแล้วเนี่ยนะครับคือเขายังมีเรื่องของปัจจัยเสี่ยงของโครงสร้างเขาด้วยนะครับเช่นในเรื่องของกำลังซื้อนะครับที่ยังยังไม่กลับมานะครับผมครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผมแล้วก็วิธีการประเมินของเรานะครับในการประเมินว่าธุรกิจเนี่ยนะครับเป็นในลักษณะของ V ของ U ของ L shape เนี่ยเราใช้ปัจจัยในการอะไรในการพิจารณานะครับแล้วก็จะพิจารณาถึง
ครับ
สองปัจจัยด้วยกันนะครับคือความน่าจะเป็นของการทยอยการปลดล็อกนะครับของตลาด
ครับ
ในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยเราก็จะดูพิจารณาในเรื่องของโครงสร้างรายได้ของธุรกิจนะครับว่า ในแต่ละธุรกิจเนี่ยมีสัดส่วนการพึ่งพิงตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศยังไงนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูว่าประเทศแต่ละประเทศนะครับมีการจัดการเรื่องปัญหาโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างประเทศไทยของเรา
ครับ
เราจะเห็นว่าเรามีผู้ติดเชื้อน้อยลงนะครับเราค่อนข้างจัดการได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดในประเทศเราเนี่ยมีทิศทางน่าจะดีขึ้นอย่างเช่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการเปิดห้างแล้วนะครับเปิดสวนจตุจักรไปแล้วไปแล้วนะครับ
อ่าครับ อืม อ่าใช่
นะครับแต่ว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ก็ยังดูก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ในฝั่งของยุโรปกับฝั่งของอเมริกานะครับซึ่ง
ครับ
ตอนนี้คือคือดูเหมือนว่าทุกประเทศนะครับผ่านจุดพีคของการติดเชื้อไปแล้วนะครับมันเริ่มลงมาแล้วแต่ว่าเขายังจัดการไม่ได้เหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวหรือว่าการทยอยการปลดล็อกของเขาเนี่ยอาจจะกินเวลานานนะครับสามเดือนถึงหกเดือนนะครับผม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เราพิจารณาคือปัจจัยเสี่ยงโครงสร้าง ของธุรกิจนั้นๆนะครับซึ่งเขามีก่อนอยู่แล้วโควิดนะครับมีก่อนโควิดนะครับ
ครับ
นะครับก็คือพวกในเรื่องของเอ่อเอ่อกำลังซื้อยังไม่ฟื้นตัวนะครับการแข่งขันของธุรกิจนะครับหรือภัยธรรมชาตินะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่างๆนะครับคือเหมือนวิเคราะห์เหมือนใช้
ครับ
SWOT analysis ในการวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดธุรกิจใดเนี่ยที่มีปัจจัยเสี่ยงโครงสร้างเนี่ยทางธุรกิจเนี่ยกลุ่มนี้แม้ว่าจะปลดล็อกโควิดเนี่ยเขาก็จะยังประสบปัญหาอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเหมือน L shape นะครับผม
ครับ
ครับ
เชฟอืมกินระยะเวลานานหน่อย
ครับผมใช่ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเราลองไล่เรียงดูในรายละเอียดของแต่ละตัวเนี่ยนะครับเอาเอาที่ตัว V ก่อนก็แล้วกันมันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมเอ่อในส่วนของตัว V นะครับตัวที่ธุรกิจฟื้นเร็วนะครับในสามเดือนนี้นะครับเราก็จะมองว่าเป็นกลุ่มธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเอ่อเป็นธุรกิจ
ของกินเนี่ย
ของกินนี่แหละครับของกินของใช้ครับเพราะว่าเราต้องกินเราต้องใช้ครับผมครับผมเอ่อ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ ใช่ใช่
ธุรกิจสุขภาพนะครับโรงพยาบาลคลินิกตอนนี้คือบางคนแบบเอ้ยอย่าเพิ่งมาเลยคลินิกเอ่อรอรอไปก่อนนะนะครับแต่ว่าเราพอปลดล็อกปุ๊บคนต้องหาหมอครับยังไงก็ต้องไปหาหมอเพราะฉะนั้นคือเอ่อพอเปิดคลินิกทันตกรรมเนี่ยคนก็เริ่มไปทำฟันกันแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราเราปวดฟันครับผม
ครับ เนี่ยคุณธรรมทัศน์ ผมมีคำถามนิดนึงเพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่ากระแสของโควิด สิบเก้า มันมาแรงมากเนี่ยนะครับในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะเข้าไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าความเสี่ยงมันเยอะมากกว่าไปคลินิกเนี่ย
มีมีความเป็นไปได้ครับก็คือต้องเรียนก่อนนะครับว่าถ้าถ้าสมมติว่า
ถ้า
ผมเนี่ยคนไข้เนี่ยป่วยเล็กน้อยอาจจะซื้อยา นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจร้านยายังไปได้ใช่แต่ถ้าเกิดว่าป่วยหนักๆป่วยหนักๆไม่ได้ท่านต้องพ่อแม่ต้องฟอกไต
ไม่ไปไม่ไปโรงพยาบาล อืม
นะครับต้องหาหมอที่ต้องตรวจนะครับอันนี้เขาก็ต้องไปครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าธุรกิจที่เป็นร้านยาอย่างเงี้ยยังยังยังดีอยู่นะครับ
อ่าอ่าครับครับ ยังอยู่ได้อืม
ยังอยู่ได้ครับผม
ครับ ครับเชิญต่อเลยฮะ
ครับผมแล้วก็ ซึ่งกลุ่ม V-shape เนี่ยเราก็บอกว่าเราก็แนะนำว่าผู้ผู้ประกอบซึ่งมันฟื้นได้เร็วใช่ไหมครับผู้ประกอบการก็อาจจะพิจารณาให้ฝ่ายตลาดพูดคุยกับลูกค้าเราได้แล้วนะครับว่าเออจะขายยังไงนะครับหรือหาตลาดใหม่ก็เป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะครับกลุ่มฟื้นตัวแบบ
ครับ
U แบบ U-shape ก็คือธุรกิจที่ฟื้นตัวหกเดือนนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกอาหารและเครื่องดื่มนะครับ การขนส่งโดยสารสินค้าทางบกและทางเรือนะครับเพราะว่า เริ่มมีการปลดล็อกใช่ไหมครับ U-shape เนี่ยคนจะเริ่มเดินทางได้แล้วนะครับการส่งออกก็ก็เริ่มมีการปลดล็อกของประเทศต่างๆแล้วนะครับ
อืม
เคมีภัณฑ์นะครับเราก็ส่งออกไปจีนได้นะครับพลังงานเราส่งออกไปเพื่อนบ้านเรา ซี อาร์ เอ็ม วี ได้ครับกลุ่มนี้กลุ่ม U-shape เนี่ยนะครับก็ ก็จะฟื้นขึ้นมานะครับผม ซึ่งอาจจะใช้เวลาถึงประมาณเกือบเกือบปลายปลายปีนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เราก็
โอ้โหไปเดี๋ยว
ใช่ครับแล้วก็แนะนำผู้ประกอบการว่าอาจจะต้องท่านอาจจะต้องวางแผนการผลิตและการตลาดให้มันสมดุลกัน ให้มีประสิทธิภาพนะครับผมครับเอ่อแล้วก็ถ้าสินค้าของท่านเนี่ยมันพอจะ
ครับ
ขายออนไลน์ได้หรือทำอะไรได้ก็ลองทำตลาดดูนะครับเพราะมันมันก็จะเป็นช่องทางให้ให้เราหาหาตลาดด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเอ่อบทเอ่อบทวิเคราะห์ของ
อืม
ที เอ็ม บี เรานะครับเรามีบทวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ อีคอมเมิร์ซ ด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาใช้ออนไลน์ช้อปปิ้ง
ครับ
เป็นเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
นะครับ แล้วก็
เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าถ้าถ้าเราพิจารณาจากกรณีของเอ่อพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นหลักใช่ไหมฮะมันก็จะแปลว่ามันมีมี
ใช่ครับ
new normal เกิดขึ้นละว่าผู้บริโภค
ใช่
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของที่ห้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปดูนะของหน้าร้านก็ได้อะไรก็ได้ซึ่งอันเนี้ยเราผู้ฝ่ายผู้ประกอบการเองผู้ผลิตเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องรอถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ new normal คือมันเหมือนถึงวิถีการดำรงชีวิตแบบใหม่เมื่อเราต้องอยู่กับโควิดครับ
ใช่ ครับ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 
ครับผมก็ คือสิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมาตรการของรัฐก็คงจะมีการป้องกันการแออัดของประชาชนนะครับแต่ว่าประชาชนเองเนี่ยก็จะมีความกลัว
อืม
กลัวมากขึ้นต้องคืออยากอยู่บ้านมากกว่าไปอยู่กับคนเยอะๆนะครับ
ในตัว
นะครับแล้วแล้วมันก็จะเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าพฤติกรรมสามลดนะครับก็คือหนึ่งเลย
อ่า
ลดทานข้าวนอกบ้านนะครับ
อ่าครับหนึ่งร้อยเก้า
สอง ลดช้อปปิ้งตามห้าง
ช้อปปิ้งอืม
นะครับ สามลดเดินทางไปสถานที่แออัด
ครับ
นะครับซึ่งไอ้สามลดเนี่ยนะครับมันก็จะกระทบรายได้ของธุรกิจบางธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็
เยอะนะอืม
ในขณะเดียวกันก็จะมีธุรกิจใหม่นะครับถ้าเกิดดูดีๆนะครับอย่าง
ครับ
ลดทานข้าวนอกบ้านนะครับร้านอาหารรายได้แย่รายได้ไม่ดีนะครับ เราเห็นเรื่องของ
ใช่
food delivery เกิดขึ้นนะครับตอนนี้คือผู้บริโภคครับยินดีจ่ายค่าจัดส่งอาหารครับพวก แอปต่างๆ
ครับ
คือเขายอมจ่ายเขาอยู่บ้านแล้วมากินที่บ้านนะครับเกิดธุรกิจใหม่ๆใช่ไหมครับ
อืม
ลดสองคือลดช้อปปิ้งตามห้างห้างอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าคนมาช้อปปิ้งออนไลน์
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดออนไลน์จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี อะครับที่ท่านมีสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ย มันก็จะเป็นโอกาสของท่านนะครับเพราะว่าผู้บริโภคก็จะ
ครับ
searching ครับ searching หา best price best quality ใช่ป่ะครับ โอกาสของท่านมีอยู่เยอะค่อนข้างเยอะเลยถ้าเกิดว่าพฤติกรรมการลดช้อปปิ้งตามห้างเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆครับ แล้วอันที่สามคือลดเดินทางไปสถานที่แออัดครับ ก็คือพวกสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมขนาดใหญ่
ครับ
ตรงนี้อาจจะได้รับผลกระทบเพราะบ้างนะครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดขึ้นคือโรงแรมขนาดเล็ก ก็จะเป็นที่สนใจใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยมีไซส์เล็ก แล้วมีการประชาสัมพันธ์มีเรื่องของมาตรฐานความสะอาดความปลอดภัยนะครับก็จะจูงใจให้ลูกค้าเข้าไปใช้บริการได้นะครับนี่เป็นตัวอย่าง
ครับ อืม
New Normal สามลดนะครับที่
จำละ
ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในระยะที่เราต้องอยู่กับไอ้โควิดตรงนี้นะครับจนกว่าจะหาวัคซีนมามารักษาได้นะครับมาป้องกันได้ครับ
ครับ อ่านั่นสิซึ่งไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เนี่ยไอ้ New Normal ที่ว่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนโฉม ตัวเราเองเปลี่ยนโฉมของสังคมเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมสังคมเองครับคือต้องต้องเรียนนะครับว่าเอ่อ new normal ตรงนี้คืออาจจะเป็นช่วงที่เอ่อรอให้มีวัคซีนนะครับเอ่อเข้ามาเอ่อเอ่อต้านในเรื่องของไวรัสตรงนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็บอกว่าใช้เวลา
ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีตอนนี้ ดับเบิลยู เอ เอ โอ บอกว่าห้าปีคือ
อ่า
คือเราก็เราก็ดูกันว่าเอ๊ะ
ไม่รู้แล้ว
สรุปแล้วมันเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่ว่าคือโดยโดย by assumption คือถ้ายังหาวัคซีนไม่ได้เราก็ต้องทำแบบนี้
ครับ
นะครับก็จะต้องเปลี่ยนไอ้สามลดเนี่ยแหละครับที่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
มีวัคซีนผมก็ยังเชื่อว่ามนุษย์คือต้องการ experience ต้องการไปทดสอบต้องการไปดูต้องเป็นมนุษย์สังคมต้องไปที่อาจบางคนอยากไปเห็นคนเยอะๆไปเที่ยวแล้วเห็นคนเยอะๆนะครับ
อืม
นะครับพฤติกรรมก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมเป็น
ครับ
new normal เดิมนะครับแต่ new normal นี่คือ
อืม
new normal คือเราต้องอยู่กับโควิดยังไงหลังจากนี้นะครับ
อ่าอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านจะมอง position ของตัวเองเนี่ยแล้วก็มองมาในสังคมในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นสังคม V สังคม L หรือว่าสังคม U ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
มันควรจะเริ่มต้นตรงไหนก่อน
เถ้าถ้า ถ้าเกิดประเมินนะครับในส่วนเดี๋ยวผมขอ
ประเมินตัวเองก่อน
ครับประเมินในตัวเองก่อนครับประเมินว่าท่านอยู่ในในช่วงแบบไหนครับอย่างเช่นถ้าเกิดอย่างที่เรียนไปว่าถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในช่วงแบบ
อืม
V ธุรกิจท่านมีแนวโน้มที่ที่จะฟื้นเร็ว
วีอ่า
ท่านก็ต้องอาจจะต้องไปคุยกับลูกค้าเก่าๆท่านแล้วว่าพี่อยากได้ของหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
นะครับหรือว่าหาตลาดใหม่ๆอยากได้ซื้อของสินค้าผู้บริโภคตรงนี้ไหมนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น U มันหกมันใช้เวลาฟื้นตัวประมาณหกเดือนคือนานเข้ามาหน่อยท่านก็ต้องมา
เดือน
strict และเรื่องของการผลิตออเดอร์ของท่าน raw mat ของท่านแล้วก็มา
ครับ
match กับ marketing ของท่านว่ามันเท่าไหร่ คือให้มันแบบพยายามอย่าให้มีสต็อก
ครับ
มากที่สุดนะครับมันจะช่วยท่านให้ท่านอ่า
อืม
stop loss ได้นะครับแล้วก็เหมือนประคองกันไปนะครับเพื่อปีหน้ามันจะได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ส่วน ผู้ประกอบการที่ท่านเป็น L นะครับ L shape คือปีปีนี้คงไม่ทันแหละคงต้องรอปีหน้าแหละเพราะว่าปัจจัยโครงสร้างธุรกิจของท่านเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ จากเรื่องของโครงสร้างการแข่งขันภายในนะครับอย่างเช่น รถยนต์เนี้ยกำลังซื้อมันน้อยลงนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ใช่ครับ
เจอเรื่องกำลังซื้อแล้วก็โดนเรื่องของมาตรการเรื่องของ แอล ที วี เอยอะไรเงี้ยนะครับผู้ซื้อคนมีกำลังซื้อน้อยเพราะฉะนั้นช่วงแรกของของ สิ้นปีคนยังไม่มีอารมณ์ที่จะซื้อครับอาจจะต้องรอไปไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง สิ่งที่ต้องทำคืออาจจะต้องพิจารณา เพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารจัดการภายในแล้วก็ลดต้นทุนของท่านให้มากที่สุด
ครับ
นะครับก็ผมก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับท่านที่เป็น
อืม
L ยังไงมันก็ต้องมีโอกาส นะครับผมก็
ต้องมีโอกาส
ครับผม
ครับซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ายากอะไรทีนี้ถ้าเกิดเป็น
ครับ
ในในภาคของผู้ส่งออกนะฮะที่ต้องไปต่างประเทศมันต้องมีการปรับไหมพอดูทิศทางแล้วเนี่ยมัน มันโจทย์มันจะยากขึ้นนะ
ใช่ใช่ครับก็ตรงส่วนนี้ครับคือทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็ ก็อย่างที่บอกอย่างที่เรียนไปนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวแบบ U U shape ใช่ไหมครับก็คือใช้เวลาเยอะมาหน่อยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ท่านจะต้องปรับสิ่งที่จะโดนสิ่งที่ท่านต้องกระทบตอนนี้คือหนึ่งในในเรื่องของ ตลาดที่ท่านจะเข้าไปซื้อนะครับเพราะว่าอย่างเช่นอย่างที่บอกคือตลาดยุโรปฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังยังแก้ไขยังไม่ได้เท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ยัง
ยาก
อาจจะยืดเยื้อก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปดูรายตลาดเลยครับว่าตลาดไหนที่ เริ่มดีขึ้นนะครับอาจจะต้องคุยกับอาจจะต้องมีการมอนิเตอร์คุยกับลูกค้าท่านมากขึ้นนะครับว่าตรงนี้มันปลดล็อกหรือยังเรือผ่านขนสินค้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับผม
อืม ครับ ครับ
นะครับอาจจะต้องทำอย่างนั้นท่านเงินด้วยเพราะว่าท่านมีการส่งออกมีการนำเข้านะครับเพราะว่ามันมีผล นอกจากขายถ้าเกิดท่านยังขายของไปได้ท่านยังโดนเรื่องค่าเงินเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยเหมือนกันอาจจะต้องปรึกษาในส่วนของศูนย์วิเคราะห์ค่าเงินอะไรเงี้ยนะครับแต่ละธนาคาร
สองเด้ง ครับ
นะครับผมครับ
อืมเป็นโควิดซาร์ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมียังพอมีทิศทางอยู่ไหมคุณ
พอมีครับพอมีทิศทางครับแต่ว่า
พอมีนะอืม
ช่วงนี้คือมันมันเหมือนกับอาการเหมือนว่าทุกคนเหมือนโดนโดนชกแล้วเมาแล้วก็
ครับ
สลบกันหมดนะครับถ้าเกิดไปดู จี ดี พี เนี่ยนะครับ คิว สอง นะครับของของปีของปีนี้นะครับ
ครับ
กล้ากล้าพูดเลยเกินผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะติดเกือบจะติดลบหมดนะครับ ก็คือโดนกันหมดโดนกันหมดครับทั้งทั้งโลกนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็
โดนกันหมดงงกันหมด
งงกันหมดครับครับผม
ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ลองลองกลับมานั่งทบทวนตัวเองแล้วก็ ตั้งสติเอาข้อมูลมาตีวางบนโต๊ะทำงานคุยกับคนนู้นคนนี้ดีไหมฮะเพื่อหาข้อมูลประกอบกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปหรือยังไงครับ
ครับ ใช่ครับคือช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่เราพอเราได้สติใช่ไหมครับเราก็มาดูว่ามีข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะครับข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆแล้วท่านลองมาประมวลผลนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของท่านแล้วก็ ช่วยๆกันวางแผนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็
ครับ
เพราะว่ามันมีประเด็นหลายประเด็นเนาะครับก็คือเรื่องของการสร้างงานด้วยเหมือนกันถ้าเกิดธุรกิจที่อยู่ใน
ใช่
L shape อย่างเงี้ย มันมีการสร้างงานห้าจุด ผมจำตัวเลขว่าประมาณ ห้าจุดหก ล้านคนนะครับ
เยอะไหม โอ้โหเยอะนะ
ใช่ครับ L shape นี่ ห้าจุดหก ล้านคนนะครับซึ่งท่านจะทำยังไงกับกับกับ ลูก ลูกน้องของท่านนะครับว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีนะครับอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่าจะทำยังไงหรือ อาจจะรวมตัวกันเขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่เรียก <laughs> เรียกรวมตัวกันใช้คำว่าอาจจะประมาณว่า ให้เสนอให้ภาครัฐมีมาตรการช่วยเหลือหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับครับตรงนั้นก็ผมผมคิดว่าตอนนี้คือภาครัฐเอกชนตอนนี้คือร่วมมือกันทำงานค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่าท่านพยายามที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
อืม
กับภาครัฐนะครับ
ครับ
พอถูกต้องเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่า
ครับ
มาตรการเยียวยาเนี่ยมันจะไปถึง คนที่เดือดร้อนจริงๆยังไง นะครับก็คือช่วยกันไปในช่วงที่มันไอ้โควิดอยู่นะครับผมครับ
อืม ได้ครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณธรรมทัศน์ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณธรรมทัศน์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณธรรมทัศน์ทองอร่ามครับผู้เชี่ยวชาญอาวุโสศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี TMB Analytics ครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปครับช่วงแหล่งทุนคุยกันนะครับเรื่องที่ผู้ให้บริการสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์นะครับพร้อมพักหนี้เงินต้นและก็ลดดอกเบี้ยด้วยนะครับช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิด สิบเก้า ครับคุยเรื่องนี้กับดรพรชัยธีระเวชครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับ ส่วนกิจกรรมข้อนี้ทางรายการนะครับมอบเป็นกระปุกออมสินคิดดีทำดีจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือ Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ ข้อมูลคือธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝากผ่าน MyMo เท่านั้นนะครับหน่วยละยี่สิบบาทนะครับไปเอ่อออมเงินไปร่วมซื้อร่วมหากันได้นะครับร่วมรุ้นรางวัลสิบสองครั้งด้วยกันเงินรางวัลสูงสุดนะครับสามล้านบาทนะครับ ร่วมลุ้นรางวัลรวมสิบสองครั้งด้วยกันสิบสองนะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีงวดที่สามนะครับเปิดรับฝากผ่าน MyMo เท่านั้นนะครับหน่วยละยี่สิบบาทถามว่าจะได้ร่วมลุ้นรางวัลรวมจำนวนกี่ครั้งด้วยกันครับ สลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีงวดที่สามเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลรวมจำนวนกี่ครั้งด้วยกันครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ครับพิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาเพียงท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินคิดดีทำดีจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีท่านนี้นะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปพรุ่งนี้แจ้งชื่อทราบกันนะครับ ส่วนการรับชมย้อนหลังครับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับนอกจากช่องทางของ Facebook Live แล้วนะครับพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ใครกดไลค์กดแชร์รายการของเรานะครับแต่ละเดือนมากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งให้อีกด้วยนะครับช่วงนี้เราพักขั้นรายการกันสักครู่ครับ